สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี 2566 ค่ะสำหรับเริ่มต้นนะคะ ขอดูสำหรับพลังงานหลักนะคะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาของคุณ เริ่มต้นที่ใบที่ 1 เลยนะคะ High Priestess คุณจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณวอนขอหรือว่าคุณปรารถนาสิ่งใดในช่วงนี้ จะเป็นคุณนะคะ จะสามารถขอพรได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาท่านจะดลบันดาลประทานพร ให้คุณประสบความสำเร็จ และก็เป็นช่วงเดือนของชาวลัคนาราศีตุลที่มีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ช่วงนี้คุณอยากจะทำบุญทำทานบารมี หรือจะมีการสวดมนต์ไหว้พระ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับจิตใจ อยากที่จะมีความสงบมากยิ่งขึ้น อยากที่จะมีสติมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นช่วงแห่งบุญกุศล ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับนะคะ ผลบุญผลกุศลนี้จะหนุนนำทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตค่ะ สำหรับใบที่2นะคะ ใบที่2ชาวลัคนาราศีตุล4ถ้วยค่ะทำบุญทำทานเปิดดวงนะคะ แล้วโอกาสดีๆจะมา จริงๆว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะคะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยชาวตุลคิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด จะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะคะ ดวงชะตาดีมาก แล้วแถมจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าโอกาสงานโอกาสธุรกิจการค้า เปิดทางโชคลาภและความสำเร็จนะคะสำหรับใบที่3ค่ะ6ดาบ ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ผ่านพ้นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา มาอย่างโอ้โหเรียกได้ว่าสู้สุดกำลังนะคะ เดือนเมษายน ฝนมาฟ้าใหม่นะคะ คุณจะได้เจอทางออกที่ดี คุณจะได้พบ หนทางในการแก้ไขปัญหา และคุณจะได้เจอเส้นทางหรือ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตในการเริ่มต้นใหม่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะสำหรับใบสุดท้าย อย่างที่บอกว่าทำไมชาวลัคนาราศีตุลดวงดีนะคะ แต่มีคำเตือนว่าชาวลัคนาราศีตุลถึงเวลาแล้วที่คุณจะ move on กล้าที่จะให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อย่าติดกับดักอยู่ในความคิดความกังวลใจ นะคะทำบุญสวดมนต์ภาวนา หรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะดลบันดาลเปิดทางให้กับชาวลัคนาราศีตุล บางคนบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ไหม ผ่านพ้นไปได้ด้วยแรงบุญกุศล นะคะ และที่สำคัญคือจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วย ดังนั้นจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องเติมพลังกายพลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา มาดูกันต่อเลยสำหรับพื้นดวงนะ เดี๋ยวจันขอเปิดพื้นดวงต่อกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเดือนเมษายนนะคะ จะมีโชคใหญ่เข้ามานะ เรือนชะตาเนี่ยผ่านพ้นพระเคราะห์พระโศก โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดดวงที่ดีมากๆนะคะสำหรับปีใหม่ไทย เรามาเริ่มต้นสำหรับพื้นดวงกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตนุภพตัวเราการเปลี่ยนแปลงที่ดี เห็นไหมคะว่าชาวตุล หากมีทุกข์จะพ้นจากทุกข์ หากมีปัญหาจะสามารถแก้ไขได้ หากมีเรื่องร้อนใจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนให้ดียิ่งขึ้นได้ ใครมีปัญหาหนักอกหนักใจจันเชื่อเลยว่าสิ่งนั้นนะคุณจะสามารถแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือคุณจะเจอทางออกที่ดีมากๆนะคะ ดวงชะตากำลังพลิกผัน หรือปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการเงินค่ะกระดุมพาทรัพย์สินเงินทองเป็นเด็กถือไม้เท้า จุดเริ่มต้นในการสร้างเงินสร้างงานใหม่ โอกาสใหม่ธุรกิจใหม่นะคะ หรือโปรเจกต์ใหม่กำลังจะเข้ามา เรียกได้ว่าพลิกฟื้นสถานการณ์การเงินขึ้นมาอย่างดีขึ้นเลยนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดมีปัญหานะ เดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณสำหรับสหัชชาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่บริหารจัดการเก่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณจะถูกโปรโมท นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เองเขาก็คาดหวังในผลงานของคุณที่ดีมากๆ ดังนั้นช่วงนี้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะสำหรับคนที่มีคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ค้าช่วงนี้ดีไหมดีค่ะ เขาเป็นคนที่มาเพื่อสนับสนุน support การงานการเงินนะคะทำให้ธุรกิจของคุณหรืองานของคุณเนี่ยไปได้ดีนะคะ สำหรับ พันธุนะคะ ครอบครัว เป็นช่วงจังหวะเวลาพึ่งพลิกฟื้นสถานการณ์นะคะ หมุนเงินหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินใหม่ๆ เริ่มที่จะมีรายได้เข้ามาเริ่มที่จะฟื้นตัวเองขึ้นมาดังนั้นเนี่ยช่วงนี้การใช้เงินในครอบครัวประคับประคองนะคะ ค่อยๆประคับประคองไป ค่อยๆที่จะมีการลงทุนอย่างที่บอกว่าเด็กไม้เท้าเนี่ยเป็นการที่เริ่มต้นการลงทุนที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการที่ เปลี่ยนแปลง นะคะ เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวตุล ลูกน้องบริวารช่วงนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหานะคะ มีปัญหาที่คุณจะต้องไปแก้ไข หรือว่าคุณต้องไปให้คำแนะนำหรือบางทีช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ลูกน้องบริวารทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน คุณอาจจะต้องเป็นตัวกลางในการที่จะไปเคลียร์ปัญหานั้นหรือจัดการกับปัญหานั้น ซึ่งอาจารย์มองว่าคุณทำได้ดีอยู่แล้ว ด้วยชาวตุลเป็นคนที่รักในความยุติธรรมนะคะ อะไรที่ผิดไปจากสิ่งที่ควรเป็นเนี่ยชาวตุลยอมไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับเรือนอริค่ะ มีคำเตือนนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ บางคนจะเจอกับคำว่าความสัมพันธ์แบบรักซ้อน หรือบางคนอาจจะเจอกับคำว่าความสัมพันธ์แบบว่า เหมือนมาแล้วไปนะคะ มีความรู้สึกว่าประทับใจรู้สึกรักรู้สึกหลง แต่สุดท้ายแล้วอาจจะเจอกับคำว่าปัญหา นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือจะเป็นในด้านของอารมณ์ค่ะ ช่วงนี้จะมีความอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย ดังนั้นเนี่ยในด้านของความรักต้องพยายามประคับประคองนะคะสำหรับคนมีคู่นะ สำหรับในด้านของปัตตนิการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจารย์มองว่าช่วงนี้จะได้รับการ support ที่ดีค่ะ ผู้ใหญ่จะให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะ โอกาสสนับสนุน support ในเรื่องงาน หรือแม้กระทั่งครอบครัวค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดนะคะ หรือการเงินในครอบครัวจะดีขึ้นมากๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้บอกเลยว่าชาวตุลจะปังมากจริงๆนะคะสำหรับโรคภัยไข้เจ็บระมัดระวังในเรื่องของการปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะ หรือบางทีจะมีปัญหาในเรื่องปวดไมเกรนปวดตา หรือบางคนที่นะคะมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดศีรษะบ่อยๆ อันนี้อยากให้เช็คในเรื่องของการไหลเวียนโลหิต หรือว่าความดันโลหิตด้วยนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหรือความดันโลหิต อันนี้ต้องเช็คเป็นพิเศษนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษสำหรับเรือนสุภะค่ะ ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีคนเป็นสายเปย์คอย support คอยสนับสนุน คอยที่จะช่วยเหลือในเรื่องการเรื่องงานให้กับคุณนะคะ สำหรับกัมมะกันบ้างอาชีพการงานจะเป็นเช่นไรนะ อัศวินถือดาบค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจ ในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ ต้องลงมือทำแล้วนะ เพราะว่า คุณมีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่คุณคิดปรารถนาอยากจะลงมือทำแต่ก่อนหน้านี้อาจจะยุ่ง อาจจะไม่ได้โฟกัสกับมันเต็มที่ แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือทำโฟกัสกับมัน ถ้าคุณ อยู่ในช่วงของการหางานนะอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้งานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ที่ดี นะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสายงาน หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานขึ้นมาในช่วงจังหวะนี้นะคะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลโชคลาภวาสนาอย่างที่บอกไปเปิดดวงเปิดทางนะ ขอพรจากสิ่งที่คุณนับถือบูชาค่ะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องโภคทรัพย์เงินทองนะ อย่างเช่นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ หรือขอพร พระแม่ลักษมี ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอในเรื่องเงินทอง พระคาถาที่อาจารย์แนะนำจะเป็นพระคาถาเงินล้านนะคะ เปิดดวงเป็นสิริมงคลนะ แล้วเงินทองโภคทรัพย์ที่คุณปรารถนาจะสำเร็จสมหวัง การทำบุญในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างพระ หรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ทำบุญตามจิตศรัทธานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือผู้หลักผู้ใหญ่ ทำบุญกับคนมีอายุเดือนนี้ทำแล้วจะดีมากๆ สำหรับเรือนวินาศค่ะ มีคำเตือนหรือว่ามีสิ่งที่อยากจะแนะนำคืออย่าเดี๋ยวนะคะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะล่าช้าออกไปนะคะ ถ้าเราคิดถี่ถ้วนรอบคอบแล้วลงมือทำ ทุกอย่างจะสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะคะ สำหรับไพ่ใบสรุปนะดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมคะ ดวงดาวพราวแสง ความสว่างสดใส นะคะ พลัง ความโดดเด่น ความสมดังใจปรารถนา ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสัมมาอาชีพใดก็ตามชาวตุลจะผลงานดีนะคะ และที่สำคัญคือจะเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยให้การชื่นชม ให้การยกย่องหรือทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ นะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วจะดียิ่งขึ้น ใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสื่อโฆษณาต่างๆ หรือวงการบันเทิง ดารานักร้องช่วงนี้จะปังมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับ 1 ค้าขายเดินทางนะคะ หรือทำธุรกิจกับต่างประเทศช่วงนี้จะปังมากๆนะคะ มาเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ จันขอเจาะลึกกันต่อในการงาน การงานได้ไพ่ของอัศวินถือดาบนะคะ เรามาขยายความ ว่าช่วงนี้จะเป็นเช่นไรนะ ดูจากพื้นดวงแล้ว อย่างที่บอกว่าโอ้โหช่วงนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่มีความทะเยอทะยานมี passion ดี มีกำลังใจที่ดี มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรที่มีความท้าทายตนเอง แล้วก็ชาวตุลช่วงนี้จะระวังในเรื่องของลูกน้องด้วยเช่นเดียวกัน เพราะจะเจอลูกน้องที่ใจร้อน ใจร้อนหัวร้อนง่าย หรือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน เราต้องแก้ไข เราต้องปรับความเข้าใจ นะคะ ปรับ จูนความคิดของลูกน้องในองค์กรในหน่วยงานในบริษัทของเรา ข่าวดีที่คุณรอคอยค่ะ ข่าวดีเรื่องการเรื่องงานนะ รอคอยตำแหน่งก็จะได้ตำแหน่งที่ดี มีข่าวดีเข้ามาโดยเร็ววัน นะคะ รอคอยผลของงานผลประกอบการการเจรจาจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เพราะว่าช่วงนี้ปัตตนิการเจรจาของคุณเนี่ย10 เหรียญนะคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทอง ความรักนี่ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเช่นเดียวกันนะ การที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อะเรียกได้ว่าดวงนะเมตตามากๆนะคะมาดูต่อเรื่องงาน เรื่องงานอาจจะมีเขาเรียกว่างานด่วน งานเร่งงานร้อนเข้ามา แต่ชาวตุลช่วงนี้เรียกได้ว่า passion เยอะ อะไรที่หนักอะไรที่ มีความแบบต้องการความรวดเร็วกระชับฉับไวชาวตุลจัดให้ได้นะคะขออย่างเดียว นะคะ passion ต้องมาเพราะบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าโอ้จะไหวไหมมีความกังวลใจอยู่บ้างเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแค่ทัศนคติเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนค่ะดังนั้นคิดบวกเข้าไว้มีงานดีกว่าไม่มีงานเริ่มต้นดีกว่าไม่อยู่ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรดังนั้นเนี่ยโอกาสมันจะเข้ามาสำหรับคนที่ให้โอกาสตนเองนะคะ มาดูกันต่อสำหรับการเงินค่ะเจาะลึกในด้านการเงิน ไพ่พื้นดวงการเงินเนี่ยเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะดังนั้นเนี่ยสถานการณ์การเงินของชาวตุลจะเป็นเช่นไรมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะสมหวังดังใจมีข่าวดีในเรื่องการเงินเข้ามาผลประกอบการดีใครทำธุรกิจเนี่ยเรียกได้ว่าชัยโยเลยนะคะมีข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่นะคะการขยับขยายสาขาการเติบโตนะเรียกได้ว่าเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ถ้าใครมีปัญหากับ หุ้นส่วนคู่ค้าหรือมีปัญหาในเรื่องธุรกิจก่อนหน้านี้มีปัญหาทางด้านการเงิน ก่อนหน้านี้ถึงเวลาที่เราจะเคลียร์จบนะคะเคลียร์จบแล้วก็จัดการกับปัญหาทางด้านการเงินได้มีคนถามว่าชาวลัคนาราศีตุลดวงดีขนาดนี้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ประตูขาเงินที่มีการเปิดรับทรัพย์รับโชคเนี่ยทำอะไรที่จะเป็นการเสริมสิริมงคลเรียกทรัพย์นะอาจารย์บอกเลยว่าการทำบุญ นะคะการสวดพระคาถาเงินล้านการให้ทานบารมีจะเรียกว่าได้เป็นเงินต่อบุญนะคะ ทานบารมีเนี่ยตามกำลังทรัพย์ศรัทธาจะทำบุญกับสรรพสัตว์ก็ได้หรือจะทำบุญกับคนก็ได้นะคะล้วนแล้วแต่อานิสงส์ดีว้าวเห็นไหมคะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัตินะคะผ่านช่วงที่หนักๆมาแล้ว นะคุณจะกำลังข้ามผ่านไปแล้วเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยเตรียมรับทรัพย์รับโชคบางคนได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์บางคนได้มรดกตกทอดบางคนเนี่ยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยเร็ววันเรียกได้ว่า มีเกณฑ์ปุ๊บปั๊บรับโชคมีเกณฑ์ได้โชคก้อนโตนะคะชาวตุลปังจริงๆนะคะการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ มาดูต่อเรื่องการเรียนการศึกษานะคะการเรียนชาวตุลที่อยู่ในช่วงนี้ มี ปัญหาหรือว่าอาจจะมีบททดสอบเข้ามานะคะทดสอบความเก่งความท้าทายจริงๆเนี่ยชาวตุลเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะเจอกับคำว่าการบ้านเยอะงานเยอะนะคะดังนั้นต้องบริหารจัดการให้เร็วให้เป็นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้การเรียนเนี่ยปักหลักปักฐานที่ดีตั้งต้นดีค่ะนะการเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะคุณเลือกเส้นทางหรือเลือกสาขาที่เรียนเนี่ยค่อนข้างถูกต้องแล้วนะคะคุณพยายาม เพียรพยายาม นะคะ ตั้งอกตั้งใจ The Strength เนี่ยความมานะความอดทนของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการเรียน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ บางทีก็อาจจะเสียเงินไปกับอุปกรณ์การเรียนการศึกษาโน้ตบุ๊กหรือว่าการลง take course การ จ่ายค่าเทอมค่าเรียนช่วงนี้นะ เป็นช่วงของการที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ แต่ ถ้าเราเสียไปแล้วเราตั้งใจนะผลที่ดีตอบแทนกลับคืนมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องการเรียน เรียนมาแล้วก็เอามาต่อยอดชีวิต หรือเรียนเอามาแล้วก็เอามาพัฒนาตนเองได้นะคะมาดูต่อในโหมดความรักนะคะ โหมดความรักชาวลัคนาราศีตุล อาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดชาวตุลโอ้ช่วงนี้ งานหนักเดินทางบ่อยภาระเยอะ บางทีก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปประชุมนั่นนี่นี่นั่น เรียกได้ว่าชีพจรลงเท้านะคะสำหรับในเรื่องความรักเจอกันโดยบังเอิญปะกันแหมนานกับคนที่เขาหมายตาต้องใจคุณ เรียกได้ว่าจะมีเกณฑ์พบ เนื้อคู่แบบรักแรกพบว้าวนะคะกะว่าจะไปทำงานกะว่าจะไปเจรจาธุรกิจกะว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ มีดวงชะตาพรหมลิขิตนะคะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้เจอเห็นไหมคะว่า ไปแบบสบายๆเลยไม่คิดไม่ฝันนะจะมีคนเข้ามานะคะตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกว่าโอ้เข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวแล้วความรักจะเป็นเช่นไรเขาจะสม่ำเสมอค่ะเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็จะพยายามพิสูจน์ความรักกับคุณมากๆเรียกได้ว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะมีคู่แล้วมีคู่ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีด้วยนะคะเรียกได้ว่าเจอคนถูกใจนะพรหมชะตาลิขิตนะคะสำหรับคนที่มีคู่กันบ้าง ช่วงนี้คุณหาโอกาสไปทำบุญร่วมกัน นะคะจะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนนำ ความรักของคุณให้สุขสมบูรณ์ หรือมีอะไรคอย support จิตใจซึ่งกันและกัน อย่าคิดว่าเราให้เยอะแล้วเขายังไม่ให้เราคือต่างคนต่างให้ต่างคนต่างรักกันรักมันต้องเท่ากับรัก นะคะจะทำให้เติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาอย่าทำให้รู้สึกขาด อย่าทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับในเรื่องความรัก นะคะแล้วก็อย่างที่บอกทำบุญร่วมกันอันนี้ส่งผลบุญเนี่ยจะหนุนนำทำให้เราเนี่ยยิ่งรักกันใครมีปัญหาช่วงเนี้ย จะแก้ไขไปได้ทุกอย่างให้วางในทางสายกลางเป็นเหตุเป็นผล อย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปอะไรปรับได้เปลี่ยนได้ก็ให้ปรับตัวเข้าหากัน นะคะแล้วก็เติมเต็มความรักความอบอุ่น หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเติมพลังกายพลังใจให้แก่กัน The Sun ค่ะความรักช่วงนี้จะมีโชคดีนะ มีการแบบเหมือน พอได้ปรับความเข้าใจแล้วหรือว่าพอได้มาคุยมาเคลียร์กันแล้วรู้สึกคลิกกันมากขึ้นรู้สึกดีกันมากขึ้นนะคะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ความรักอยู่ในโหมดที่คุณเหมือนกับว่า ลงตัว นะคะโฟกัสในเรื่องอนาคตโฟกัสในเรื่องการงานร่วมกันได้ดี ในเรื่องความรักของคนมีคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลใจนะคะเพียงแต่อย่างที่อาจารย์บอกพยายามที่ให้ความสำคัญเข้าไว้นะคะให้ความสำคัญซึ่งกันและกันดูแลถนอมจิตใจเติมพลังกายพลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงโอกาสดีค่ะเรียกได้ว่ามีโอกาสดีเข้ามาในครอบครัวนะอาจจะเป็นหนึ่งโอกาสทางด้านการงานโอกาสทางด้านของธุรกิจการค้าหรือแม้กระทั่งนะคะการให้โอกาสกันค่ะถ้าคู่ไหนงอนกันหรือคู่ไหนมีปัญหางอแงกันนะคะอาจารย์บอกเลยว่าให้โอกาสกันในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นข้อบกพร่องเราก็ปรับนะคะใบนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับตอกย้ำว่าชาวตุลช่วงเนี้ยชีพจรลงเท้านะเดินทางบ่อย นะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์เหมือนกับต้องเดินทางไปทำงานไกลบ้านนะคะหรืออาจจะเดินทางไปติดต่อการค้าการทำธุรกิจค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะคะแต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจเป็นคนที่เป็นผู้นำดูแลนะคะภาพรวมในครอบครัวแทนคุณได้แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีความ อ่อนโยนมีความใส่ใจมีความคิดที่จะยึดถือในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะคะมีเหตุมีผล แล้วก็ช่วงนี้ถ้าลูกหลานในบ้านในครอบครัวก็ไม่ได้นำปัญหาอะไรมาให้ต้องกังวลนะเขาอาจจะนำความโชคดีและความสำเร็จเข้ามาด้วยอีกต่างหากนะคะเรียกได้ว่าความรักลงตัวมากๆนะเปิดมาแล้วดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยพร้อมรับทรัพย์รับโชคจริงๆนะคะ มาดูต่ออาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะด้วยไพ่ Oracle นะคะ มีคำแนะนำใดบ้างนะคะสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยค่ะ ความผูกพัน เราเคยรักกันยังไงเราเคยดูแลกันยังไงก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาอะไรกันให้นึกถึงวันแรกที่เรารักกันกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคกว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันกว่าจะได้มาคบกันเนี่ยแหละนะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราอยากที่จะย้อนไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยากที่จะเหมือนทำอะไรให้เกิดความประทับใจซึ่งกันและกันนะเราจะดีมากยิ่งขึ้นใส่ใจดูแลกันและกัน เหมือนกับเราอยู่กันมานานบางครั้งบางทีก็อาจจะแบบลืมเช่นเขาเคยอยากจะชอบทานอะไรอยากทำอะไรเป็นพิเศษการใส่ใจหรือการดูแลกันช่วงนี้มันมีคุณค่ามากๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะในเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกว่าโอกาสมันมาทั้งสีขาวสีดำ นะคะดังนั้นเนี่ยเลือกเส้นทางหรือตัดสินใจ ในเรื่องการงานที่ถูกต้อง เลือกอะไรที่มันจะไม่เป็นโทษกับเรา นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามีคนอยากจะมาให้โอกาส อยากที่จะเข้ามาติดต่อกับเรา อยากที่จะ เหมือนกับลงทุนทำอะไรร่วมกันกับเรา คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ดังนั้นเนี่ยดูก่อนว่าผลประโยชน์ที่เขาหยิบยื่นมามันนำพาในเรื่องของความทุกข์ใจมาให้เราหรือเปล่า แล้วก็สำหรับคนโสดนะ พร้อมที่จะโบยบินค่ะ คุณอย่าเพิ่งกลัวนะคะ ว่าแบบความรักช่วงนี้มันจะดีไหม มันจะมีใครเข้ามาไหม เริ่มต้นจากการให้โอกาสตนเอง อย่ามัวจับเจ้าอยู่กับที่ อย่ามัวปิดโอกาสตนเองนะคะ หัน ความสุขหมุนความสุขเนี่ยหันเข้ามาหาตนเอง อย่าหันในด้านที่เป็นความทุกข์เข้ามาหาตนเอง ด้านที่เป็นความทุกข์ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็ปรับโหมดใหม่ ช่วงนี้จะมีมิตรภาพ มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามา เป็นคู่มิตรไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสังคมใหม่ๆเข้ามา ที่คุณจะต้องปรับตัวที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ชาวตุล ทำบุญบารมีในช่วงนี้หนุนนำดวงชะตาเป็นอย่างมากเลย อาจารย์แนะนำนะคะ พระคาถาชินบัญชรพาหุงมหากาพระคาถามหาจักรพรรดิ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชา ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ ขอพรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณในด้านการเงิน หรือขอพรองค์พระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรนะคะ หรือถ้าใครที่จะทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างพระสร้างพระอุโบสถนี่คือดีมาก อานิสงส์ผลบุญนี่จะทำให้คุณมีกินมีใช้ ทำสิ่งใดก็ตามจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิต ชาวลัคนาราศีตุลอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยค่ะ พระแม่ธัญลักษมีนะคะ ความสมบูรณ์ของชีวิต ความสุขความเจริญนะคะ ดังนั้นถือว่าโหดวงชะตาสุดปังจริงๆ ใบที่2เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ นะคะ อย่างที่บอกว่าโอกาสที่เข้ามาในช่วงจังหวะเนี้ย มีเยอะมาแบบไม่คาดฝัน มาแบบที่ว่าโอ้เป็นอะไรที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะได้มีโอกาสแบบนี้ คนจะมาติดต่อคุณเยอะขนาดนี้ หรือว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเสนอ เราจะตกลง ทำดีไหมนะคะ เป็นการได้เลือกจริงๆ แล้วก็เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตนเองนะคะ ชาวตุลทุกท่าน พระศิวะปรางเปลี่ยนโลกนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มพูนสิริมงคลให้กับตนเองนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ได้เลือกจริงๆนะคะ สิ่งไหนที่ก็ตามที่ได้ตัดสินใจในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เส้นทางที่ถูกที่ควรสำหรับชาวลัคนาราศีตุล The Justice เนี่ยขึ้นมา2ใบเลยดังนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับการตัดสินใจ ในการทำงานหรือการลงทุนหรือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ คิดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เราจะได้พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน สำหรับวันนี้อาจารย์ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ